สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอไฟป่าในลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับไฟป่า ความหมายของไฟป่า ไฟป่าคือไฟที่เกิดขึ้นและลุกลามโดยไม่มีการควบคุมในพื้นที่ป่าหรือพื้นที่ธรรมชาติ ซึ่งไฟไหม้เชื้อเพลิงธรรมชาติ เช่น เศษหญ้ากิ่งไม้ ใบไม้แห้ง และต้นไม้ที่ยังมีชีวิต สาเหตุที่พบบ่อยของการเกิดไฟป่า สาเหตุของไฟป่ามีทั้งจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ สาเหตุจากธรรมชาติที่พบบ่อยได้แก่ ฟ้าผ่า การเสียดสีของกิ่งไม้ และภูเขาไฟระเบิด ส่วนสาเหตุจากมนุษย์ เช่น การเผาป่าเพื่อทำเกษตร การทิ้งก้นบุหรี่ การติดตั้งแคมป์โดยไม่ดับไฟให้สนิท สาเหตุของไฟป่าทั่วโลกและในแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเผชิญกับไฟป่าบ่อยครั้งเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ลมแรง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ประกอบกับปัจจัยจากมนุษย์ ทำให้ไฟป่ากลายเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นทุกปี และส่งผลกระทบทั้งด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน
ประเภทของไฟป่า ไฟไฟใต้ดิน จะเป็นไฟที่ลุก ไฟไหม้ลุก
ลุกลาม
ไฟไฟไหม้ลุกลามบนพื้นป่าเผาไหม้เศษใบไม้หญ้าแล้วก็กิ่งไม้เป็นประเภท ที่พบได้บ่อยที่สุดก็ไฟผิวดินพบได้มากที่สุดแล้วก็เกิดขึ้นกับป่าทั่วโลกโดยจะลุกลามไปทั่วผิวดินค่ะ ไฟเรือนยอดคือไฟที่ลุกลามจากยอดต้นไม้ต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นหนึ่งลุกลามได้รวดเร็วค่ะ
ลักษณะทั่วไปของนครลอสแอนเจลิส ลอสแอนเจลิสตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ติดชายหาดมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองอันดับสองของสหรัฐ รองจากนิวยอร์ก เป็นภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งชายฝั่งทะเล เทือกเขา และราบลุ่ม ใจกลางเมืองเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ ส่วนด้านทางใต้เชื่อมกับหุบเขาซานซานเฟอร์นันโดที่มีประชากรหนาแน่น
สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิอากาศเฉพาะของลอสแองเจลิส ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ลอสแองเจลิสมีฤดูร้อนที่ร้อนและแห้ง ฤดูหนาวที่อบอุ่นและฝนตกเล็กน้อย ส่งผลให้พืชพรรณสะสมความแห้งและกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ลมซานตาอานา ลมร้อนและแห้งที่พัดมาจากทะเลทรายเข้าสู่ชายฝั่งในช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาว ลมนี้สามารถทำให้ไฟป่าลุกลามได้เร็วขึ้นและยากต่อการควบคุม ภัยแล้ง แคลิฟอร์เนียมักประสบภัยแล้งต่อเนื่อง ส่งผลให้พืชพรรณในป่าขาดความชื้น แห้งกรอบ และติดไฟง่าย อุณหภูมิสูงและคลื่นความร้อน อุณหภูมิที่สูงขึ้นในช่วงฤดูร้อนและคลื่นความร้อนที่เกิดถี่ขึ้นทำให้สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเกิดไฟป่า ปัจจัยทางภูมิประเทศของลอสแองเจลิส ภูเขาและเนินเขาสูงชัน พื้นที่รอบลอสแองเจลิส เช่น เทือกเขา มีความลาดชันสูง ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วเมื่อมีลมแรง หุบเขาและพื้นที่แอ่ง พื้นที่อย่างหุบเขาซานเฟอร์นันโดกักเก็บกักเก็บอากาศร้อนทำให้อุณหภูมิสูงและเพิ่มความแห้งแห้งแล้งของพืชพันธุ์ พืชพันธุ์ที่ติดไฟง่าย พืชพื้นที่รอบลอสแองเจลิสมีพืชประเภทพุ่มไม้แห้งและต้นสนซึ่งเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติที่ติดไฟได้ง่ายและช่วยให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว ปัจจัยด้านมนุษย์ การพัฒนาเมืองและการรุกป่าเพื่อที่อยู่อาศัยลอสแองเจลิสเป็นหนึ่งในเมืองที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว พื้นที่ที่เคยเป็นป่าและพุ่มไม้ถูกนำมาใช้สำหรับสร้างบ้านเรือน ถนน และโครงสร้างพื้นที่พื้นฐานต่างๆ การลุกการลุกล้ำพื้นที่ธรรมชาติทำให้ไฟป่ามีแนวโน้มลุกลามเข้าถึงชุมชนมากขึ้น นอกจากนี้ชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่เสี่ยงไฟป่ามักได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง พฤติกรรมที่เสี่ยงนำไปสู่ไฟเกิดการเกิดไฟป่า พฤติกรรมของมนุษย์เป็นสาเหตุสำคัญของไฟป่าในในลอสแองเจลิส โดยเฉพาะการกระทำที่เกิดจากความประมาทหรือการขาดความระมัดระวังได้แก่ การจุดไฟโดยประมาท การเผาขยะ การทิ้งก้นบุหรี่ แล้วก็เครื่องจักรและอุปกรณ์ไฟฟ้า
สถานการณ์ไฟป่าใน แอล เอ ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา ลอสแองเจลิสได้เผชิญกับสถานการณ์ไฟป่าหลายครั้งที่มีขนาดและความรุนแรงแตกต่างกันไป ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในเดือนมกราคม ลอสแองเจลิสประสบกับไฟป่าครั้งใหญ่ที่มีผลกระทบรุนแรง จำจำนวนเหตุไฟป่าและขนาดพื้นที่เผาไหม้ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ลอสแองเจลิสประสบกับไฟป่าครั้งใหญ่ที่มีผลกระทบรุนแรง ไฟป่าครั้งนี้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วเกือบ หนึ่งแสน ราย และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบหก ราย ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลอสแองเจลิสประสบกับไฟป่าครั้งใหญ่ที่เผาผลาญพื้นที่ไปประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ และทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ด ราย ฤดูกาลหรือช่วงที่ไฟป่ารุนแรง โดยทั่วไปแล้ว ฤดูที่ไฟป่ามักเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงที่สุดในแคลิฟอร์เนียคือช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบห้า ไฟป่าครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไฟป่ารุนแรงในช่วงเดือนนี้คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้สภาพอากาศแห้งแล้งมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสภาพอากาศที่แห้งแล้งมากขึ้นทำให้ไฟป่าในแคลิฟอร์เนียเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปี ไม่จำกัดเฉพาะช่วงฤดูและฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้น
การเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบอย่างมากต่อความถี่และความรุนแรงของไฟป่าในแคลิฟอร์เนีย โดยเฉพาะในพื้นที่ลอสแองเจลิส ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่สำคัญดังดังนี้ ฤดูร้อนยาวขึ้นและปริมาณฝนลดลง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแคลิฟอร์เนียประสบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างมาก โดยเฉพาะในฤดูร้อนที่ยาวนานขึ้นและปริมาณฝนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สภาพอากาศที่แห้งแล้งและอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้พืชพันธุ์แห้งและกลายเป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเกิดไฟป่า เมื่อรวมกับลมแรงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ไฟป่าจึงลุกลามอย่างรวดเร็วและควบคุมยาก
นโยบายและมาตรการป้องกันแก้ไขของหน่วยหน่วยงานรัฐ หน่วยงานรัฐรับผิดชอบในการป้องกันและจัดการไฟป่าในแคลิฟอร์เนีย การวางแผนกลยุทธ์ ทั้งสองหน่วยงานได้จัดการทำแผนกลยุทธ์การดับเพลิงที่ครอบคลุมพื้นที่ของตน โดย แอล เอ County Fire Department ได้จัดทำแผนกลยุทธ์การดับไฟสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการทบทวนปรับปรุงแผนจากปีที่แล้วเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความท้าทายในปัจจุบัน เช่นการอบรมและเตรียมความพร้อม เป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อจะได้รับข่าวสารแล้วก็การแจ้งเตือน การจัดการเชื้อเพลิง จัดการกับเชื้อเพลิง พืชพันธุ์ที่จะเป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟ การมีส่วนร่วมของชุมชน การให้ความรู้และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันไฟป่า
อันนี้คือตารางสถานการณ์ไฟป่า ห้า ปีย้อนหลังของ แอล เอ คำถามนะคะ ปัจจัยของมนุษย์ ยกตัวอย่างปัจจัยของมนุษย์มาหนึ่งอย่างที่ทำให้เกิดไฟป่าค่ะ
กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เช่น เอ่อ จุดไฟเอาไว้แล้วก็ไม่ดับค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ถามหนึ่งคำถาม
ช่วยบอกสา
เหตุทางธรรมชาติเกิดได้อย่างไร
สาเหตุทางธรรมชาติ เช่นเอ่ออากาศแห้งแล้ง แล้วก็พวกใบไม้แห้งตามพื้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ